โอ้ย ใจฟูมาก ขนลุก
계속 운전만 해.
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนเจ้าเดินนะจ้า ซึ่งวันนี้เราก็มาทำ reaction การ comeback ของ Girl Group เบอร์1 Gen 4 ก็คือเบอร์1 Gen 4 ทุกวง ทุกวงเป็นเบอร์1 Gen 4 ได้ นั่นก็คือการ comeback ของวง ITZY จ้า ซึ่ง ITZY ก็กลับมาในรอบ 9 เดือนหลังจากที่ comeback เพลง Local ไปเนาะซึ่งก็เป็นอีกเพลงหนึ่งตอน Local เราชอบมากเราว้าวเราขนลุกสุดๆ เพราะ MV ดีมากแล้วก็ดูแบบตั้งใจทำมากจริงๆ แบบค่ายดูลงทุนสุดๆ กับสาวๆ เลยเนาะสาวๆเนี่ยกลับมากับมินิอัลบั้มชุดที่ 5 ที่มีชื่อว่า Checkmate นั่นเองก็คือรุกฆาตแบบจุกๆไปเลยนะแบบรุกฆาตแต่ว่ามีความแบบรุกฆาตปลอมหรือเปล่า เพราะว่าชื่ออัลบั้มกับเพลงมันดูเป็นคนละ mood กันไหมยังไง ก็ต้องรอลุ้นดู MV ก่อนนะจ๊ะ กับ title ที่มีชื่อว่า SNEAKERS นั่นเองก็แอบได้ยินมาบ้างในแบบ TikTok ว่าแบบสาวๆเอาไป ทำเป็น challenge ด้วยนะจ๊ะ นั่นแหละก็การกลับมาครั้งนี้ก็น่าสนใจแล้วก็น่าติดตาม เพราะว่ามีความแบบสับขาออกสับขาเอ่ยมิดจีก็คืองงเป็นไก่ตาแตกเวอร์ว่าสรุปจะมาเป็นคอนเซปต์อะไรกันแน่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเพลงนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับ ITZY เนาะก็คาดหวังอีกแล้ว เพราะว่าได้กาลติก้ามาทำเพลงให้เหมือนเดิม ทั้งคาดหวังแล้วก็ทั้งกลัวเรื่องของ mood ดนตรีว่าจะมาแนวเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ไป let's go รู้อยู่แล้วเนาะฉัน main ใคร แชยองเท่านั้น
Yeah.
อุ้ย
Let's go.
มี ความเป็น queen เหรอ
Like what? 자유로운 기분 not like that. 고민 따윈 already done done. 색안경 끼고 보는 게 죄지 that's not my fault. Whoa.
สวยมาก
대로 갈 거야.
อุ้ยหมดผมได้สวยมาก
필요 없어 order. Don't need no guidance, I'm making my way.
ผมทอง
On my way up, run to the top. 난 언제든 straight up.
part ขึ้นแต่ beat นั่นคือเดิม
난 상관없어 Call me trouble
อุ้ยดีจัง
You can call me weirdo. 나로 살고 싶어. 똑같은 올린 채로 다 가진 듯한 attitude 그거면 돼. Put my sneakers on.
อุ้ยไม่แย่นะ
Get set go. Put my sneakers
ฟั งได้แต่ครั้งแรกเลยแบบ ย่อยง่ายแต่ครั้งแรก
Sneakers on. 하나 둘 ready get set go. 빨리 가보자고 yeah yeah.
โอ้
Yeah. 뛰던 순간 stand up
เออมันต้องแบบนี้สิ
Don't stop
จีอ่ะ
get loose. 불태워
ใช้เฟรมภาพแบบ
지금 my
นั้นด้วย
Party ain't started 시작도 안 했어 난. 요즘 My best is yet to come.
สวยมากลูก
Or you can call me weirdo.
สวยจริง ผมก็สวย
올린 채로 다 가질 듯한 attitude.
พี่จีก็สวย
Put my sneakers on. 하나 둘 ready get set go. Put my sneakers on. That's right. Yeah.
โอ้ริจินผมยาว เออ มองข้ามเรื่องนี้ไปได้ไงเนี่ย
빨리 가보자고 yeah. Yeah. 자유롭게 뛰고 싶어 다른 사람 시선들 don't care now. 어디까지 가게 될지 모르지만 일단 start
อุ้ยวิวดีมาก
Yeah, alright. 멈추지 마 to the top. Don't worry about it 'cause you know I put my sneakers on. 상관없어.
โอ้ย
Call me trouble.
ใจฟูมาก
You can call me weirdo.
ขนลุก
나로 살고 싶어. 손끝을 치켜 올린 채로 다 가질 듯한
มีความโชว์เสียงมากขึ้นนะ
그거면 돼. You better put your sneakers on. Put my sneakers on. 하나 둘 ready get set go. Put my sneakers on. Yeah. Put my sneakers on. 하나 둘 ready get set go.
แชยองมา เพลงนี้แชยองมาละ
자유롭게 뛰고 싶어 다른 사람 시선들 don't care now. 어디까지 가게 될지 모르지만 일단 start right now. Yeah, alright. 멈추지 마 to the top.
ชอบจัง
보자고.
โฮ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  ชอบอ่ะ อะไรเนี่ย วันนี้จะมีแบบ reaction 3 เพลงก็คือมีแต่เพลงที่ติดหูหมดเลย Who are SNEAKERS ดีมาก เพลง ITZY อ่ะสำหรับมุมของฉันนะ เป็นเพลงที่ ย่อยยากประมาณหนึ่ง feel แบบ อารมณ์ค่อนข้างสวิงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าจะมี part แบบว่าเออแบบย่อยง่ายอยู่ในเพลง แต่เพลงนี้มันดูแบบว่าย่อยง่ายตลอดทั้งเพลงเลย แบบชอบตลอดทั้งเพลง มีความเป็น ITZY มากๆ ITZY ทำมาเรารู้สึกถึงความสดใหม่ของความเป็น teen crush เป็นวัยรุ่นอะไรตลอดเวลาเลยจริงๆ ดีอ่ะแกมันดีมากนะ เล่น MV อะดีมากแบบคือมีปล่อยภาพชุดออกมาในภาพ teaser บ้างแหละ แต่ก็รู้สึกว่าพอมันเป็นหลายๆเซตอะมันดีทุกเซตเลยทั้งเซตแบบราชวังเอยเซตที่แบบว่าไปเป็นแบบคุณตำรวจคุณทหารเอยแล้วก็เซตที่แบบอยู่ในร้านก็ดีดีหมดเลยเซตท่อน bridge คือดีมากชอบมาก มีความเป็น ITZY สูงมากเพลงนี้คือ ITZY มากๆ แล้วก็ฟังง่ายด้วย เหมือนตอนดาลาล่าไอซี่Wannabe Not Shy คือฟังยากทุกเพลงหมายความว่าย่อยยากแบบกว่าจะย่อยได้ก็คือใช้เวลาสักพักหนึ่ง แต่นี่คือชอบตั้งแต่รอบแรกเลย โฮอาเซเนเกอร์ซอนอานากูดาซิกาซอน ดี แล้วลูกสาวสวยมาก คือ ในมุมของเมนแชยองอ่ะก็รอว่าเมื่อไหร่แชยองจะชายสักทีแบบออร่าจะจับในหรือว่าได้ซีนในแต่ละเพลงสักที รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นแชร์ของแชยองจริงๆ เดี๋ยวไปดูBE ORIGINAL กันด้วยดีกว่าแบบเอาจุกๆไปเลยเนาะเพราะว่าแบบ ชอบไป let's go
Yeah. Let's go. Like what? 자유로운 기분 not like that. 고민 따윈 already done done. 색안경 끼고 보는 게 죄지 that's not my fault. Whoa. Told ya I don't care at all. 내 멋대로 갈 거야. 필요 없어 order. Don't need no guidance, I'm making my way. I'm on my way up. Run to the top. 난 언제든 straight up. 원래 두려운 게 없어 난. 상관없어. Call me trouble or you can call me weirdo. 나로 살고 싶어.
ITZY ก็ยังคงเป็นวงที่แบบเต้นดีที่สุด
채로 다 가진
เสถียรที่สุด
attitude 그거면 돼. Put my sneakers on. 하나 둘 ready get set go. Put my sneakers on. Yeah.
แอบนึกถึงไปตอนช่วง ITZY
On. 하나 둘 ready get set go. 빨리 가보자고 yeah.
เราจะว่ามันเป็น mood เหมือนตอนซัมเมอร์คล้ายๆกัน
Stand up, stand up 빨리 뛰는 심장. Don't stop, don't stop, get loose. 불태워 지금 my youth. 지금 my youth. The party ain't started. 시작도 안 했어 난. 요즘 꽂힌 말이 하나 있지. My best is yet to come. 상관없어 call me trouble or you can call me weirdo. 나로 살고 싶어. 턱끝을 치켜 올린 채로 다 가진 듯한 attitude 그거면 돼. Put my sneakers on. 하나 둘 ready get set go. Put my sneakers on. That's right. Yeah. Put my sneakers on. 하나 둘 ready get set go. 빨리 가보자고 yeah.
อ๋อแล้วก็เพลงนี้ไม่มี dance break ด้วย
자유롭게 뛰고 싶어.
แล้วก็ไม่รู้สึกขัดด้วย
Don't care now. 어디까지 가게 될지 모르지만 일단 start right now. Yeah, alright. 멈추지 마 to the top. Don't worry about it 'cause you know I put my sneakers on. 상관없어 call me trouble or you can call me weirdo. 나로 살고 싶어. 턱끝을 치켜 올린 채로 다 가진 듯한 attitude 그거면 돼. You better put your sneakers on. Put my sneakers on. 하나 둘 ready get set go. Put my sneakers on. Yeah. Put my sneakers on.
하나 둘 ready get set go. 멀리 가보자고 yeah. 자유롭게 뛰고 싶어. 다른 사람 시선들 don't care now. 어디까지 가게 될지 모르지만 일단 start right now. Yeah, alright. 멈추지 마 to the top. 같이 걸어가 보자고.
ดี ชอบจัง มาชิค่าช่วยคิดท่าด้วย ชอบอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ ชอบจัง ดีหมดเลย นั่นแหละ ที่พูดไป perform ก็ดี เพลงก็ดี อยากให้กระแสดีด้วย เป็นเพลง ITZY เพลงที่แบบว่าแบบ ฟังเพลินๆได้เนาะ จริงๆ แล้วก็แบบว่าได้เห็นแบบ ITZY ได้พักกันเต้นแบบรุนแรงกันบ้าง ก็ถือว่าในเพลงนี้ เพราะว่าผู้ฟังก็ดูไม่ได้หนักอะไรมากมาย แล้วก็มีความแบบสดใส fresh อะไรแบบนี้อยู่ นั่นแหละใครที่เป็น MIDZY ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เกี่ยวกับเพลงนี้บ้างเนาะก็ support เอาใจช่วยสาวๆกันอยู่ตลอดทุก comeback เลย เพราะว่ารู้สึกว่า ITZY ก็เป็นอีกวงที่แบบ potential วงไปได้ไกลกว่านี้มากจริงๆ ใช่ แล้วก็อยากเห็นแบบแนวทางต่อไปเรื่อยๆของวงเลย เพราะเก่งกันมากจริงๆ มันสาวๆพิสูจน์ตัวเองกันมาตลอดเวลา ไม่เกาหลีเทไวมากไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ เอาใจช่วยสาวๆนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายจ้า Who are SNEAKERS on อาดบุกามิกะนอน Who are นี่ขนาดเนื้อเป็นภาษาอังกฤษแล้วยังร้อง ภาษาของตัวเองอยู่ ความสามารถนะเอาดีๆ
Put my sneakers on. 하나 둘 ready get set go. Put my sneakers on.